ทางลาวเหนือเนาะพี่น้องเนาะนี่คืออ่าน้ำตกสั้นลุ่ม กับความงามระดับหาดาวพี่น้องเลยเนาะเห็นนางกินนารีบ่พี่น้อง ตอนนี้นางกินนารีกำลังสิมาลงน้ำสบายดีเด้อผู้ใดเข้ามาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้องเนาะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกตาดกวางซี่พี่น้องหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นี่คือสถานที่น้ำตกตาดกวางซี่พี่น้อง You want me to take picture for you? Yeah. One, two, three.
Thank you.
I took many.
Okay, okay, I'll, I'll look at that. <laughs>
Sorry. ตอนนี้สิพาไปเบิ่งจุดที่งามที่สุด อยู่เทิง สบายดีสิบท่าน ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจได้พี่น้อง สบายดีสวัสดีเด้อสุขุสุคนที่เข้ามาเบิง เอ่อผู้ใดกำลังอากาศร้อนๆก็มาเบิงทางนี้เด้อเนาะ นี่คือ น้ำตกตาดกวางซี่พี่น้อง คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามา มองนี่แม่น อ่าจริงๆแล้วอยู่นี่เพิ่นบ่ให้อาบเนาะ แต่ว่าคนก็อาบ ร่มรื่นพี่น้อง สวัสดีเก้าท่านที่กำลัง รับชม
不用不用，好，不用不用。你们五个人站在一起。
บ่าว sakjeuk สิพาไปเบิ่ง จุดที่สูงที่สุด สวัสดีเด้อแม่นางเลิกเด้อสบายดีเด้อ น้ำสวยครับ อยู่มองในก็เย็นดีพี่น้อง เดี๋ยวบ้านสักจึกไปเบิ่งพาไปเบิ่งบอลงามๆกว่านี้งามกว่านี้ อ่าใกล้จะถึงบ่อนงามแล้วพี่น้องใกล้จะถึงบ่อนงามแล้วพี่น้องเห็นบ่ ใกล้จะถึงบ่อนงามแล้ว อดใจรออดใจรอพี่น้องอดใจรอ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าปิดปากกันเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้องหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ อ่าผู้ใดเข้ามาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้องหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เดี๋ยวมาสักจิกสิพาไปเบิ่งจุดสูงกว่านี้อีกนะพี่น้องเนาะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ท่านผู้ชมนี่คือน้ำตกตาดกวางซี ซึ่งเป็นน้ำตกตาดที่งามที่สุดอยู่ทางลาวเหนือ โดยเฉพาะก็คือ เมืองมรดกโลกหลวงพระบางท่านผู้ชมเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าว sakjeuk เด้อ ผู้ใดมาเที่ยวหลวงพระบางก็อย่าลืมคิดฮอดบ่าว sakjeuk เนาะผู้ใดบ่ได้มาเที่ยวกับเบิ่งคลิปวิดีโอนี่เนาะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้บ่าว sakjeuk แด่พี่น้องเอ้ย งามบ่งามบ่งามบ่ งามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่พี่น้องอ่าผู้ใดเข้ามาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์เด้อเป็นกำลังใจให้บ่าว sakjeuk เนาะสิพาไปเบิ่งบอลงามๆเลยพี่น้องนี่สบายดีคุณแม่นางเลิงเด้อสบายดีคุณสมลีสบายดีลูกชาย sakjeuk เนาะสบายดีจ้าลูกสักร่มรื่นดีใช่ครับคุณแม่เนาะน้ำสีสวยใช่แล้วครับน้ำนี่สีงามงามนะน้ำนี่นะมาเด้อมาเที่ยวน้ำบ่าว sakjeuk เด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจบ่าว sakjeuk เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้เห็นว่าโซฟาเลยตอนนี้
Kiss me.
Dort tue ich uns etwas besorgen, dass wir etwas im Bauch haben und dann
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สบายดีเศร้าเอ็ดคนสบายดีเศร้าเอ็ดทานอ่าบางกำลังนักท่องเที่ยวกำลังโพสท่าพี่น้องเนาะอยู่มองนี่รู้สึกถึงอายรู้สึกถึงอายของน้ำตกพี่น้องอ่านี่พี่น้องอ่าน้ำสีสวยสวยมากๆค่ะได้ท่องเที่ยวนะแม่นางนวดีใจที่ได้เห็นบุญตาเกิดมาไม่เคยเจอสถานที่สวยๆอย่างนี้เลยเนาะงามหลายเนาะเบิ่งน้ำสวัสดียี่สิบเอ็ดท่านน้ำตกทางใดเนาะลูกไส้น้ำตกตาดกวางซีครับหลวงพระบางครับแม่นี่คือน้ำตกกวางซีหลวงพระบางเด้อแม่เด้อหลวงพระบางเดี๋ยวว่าสักจิกสิซูมให้เบิ่งชัดๆเลย อยู่ตรงนี้สิได้สัมผัสพี่น้อง อยู่ตรงนี้บ่าวรู้สึกเย็นขนาดเลย เย็นขนาดพี่น้องเนาะเย็นขนาดเลย สบายดีเด้อขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจเนาะบ่ว่าจะเป็นจากคุณแม่นางเลิงจันทะเหลือง อ่าคุณแม่สมาลีสุมาลีเนาะ ที่ว่ามาคอมเมนต์ทักทายบ่าวสักจึกเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อคุณแม่เด้อ เดี๋ยวเราเบิ่งทางลม โอเคไหม
拉在你别走，你在那边。
เอาเลยท่านผู้ชม ขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่ติดตามบ่าวสักจึกเด้อ อ่าขอให้ทุกคน จงมีความสุขกับการรับชมคลิปวิดีโอการท่องเที่ยวแบบนี้ เที่ยวลาวไปกับไกด์สักจึกเนาะ เออรับห้องว่าท่านจะบ่ผิดหวังหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์บ่าวสักจึกเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวลาวก็อย่าลืมติดต่อมาที่ลาวทัวร์พี่น้อง ไอ ดี ไลน์ลาวทัวร์ น้ำเป็นสีฟ้าอ่อนๆจ้าสวยครับสวยครับงามหลายแม่เนาะถ้าผู้ใดมีโอกาสมาเยี่ยมมายามถามข่าวเด้อสำหรับคลิปนี้กาซิมีแต่เท่านี้เนาะขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะทุกแชร์ ขอให้ท่านอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอะไรความใครจะมีสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี